สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์คนปลายซอยประจำวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้ก็ คุณเปลวพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แนวชายแดนด้านอำเภอพบพระจังหวัดตาก แล้วก็มีกลุ่มคนที่รักชาติออกมาแสดงท่าทีประมาณว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการของกองทัพอากาศนะครับที่ได้ดำเนินการไป ซึ่งบทสรุปเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่ารู้น้อยพลอยรำคาญเริ่มต้นอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาวุธรบก็ดี เครื่องบินรบก็ดีเนี่ยนะครับต่อให้มันดีแล้วก็ทันสมัยขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าการวินิจฉัยการสั่งการของผู้นำแล้วใช้ความหุนหันพลันแล่นแทนสติเนี่ยนะครับไม่มีการประเมินสถานการณ์บนฐานของข้อมูลที่ประกอบไปด้วยเหตุและผลแล้วก็ อาวุธและเครื่องบินรบเหล่านั้นเนี่ยแทนที่มันจะกลายเป็นเครื่องป้องกันภัยให้กับประเทศเนี่ยนะครับ มันก็จะกลับเป็นอาวุธที่นำภัยนั่นแหละครับมาให้กับประเทศของตัวเองโดยใช่เหตุนะครับ กรณีที่เกิดขึ้น เครื่องบินมิก 29 ของพม่าเนี่ยบินโจมตีกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็บินล้ำเข้ามาในเขตไทยด้านจังหวัดตากเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 มันก็ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลถ้าเกิดว่ากองทัพเนี่ยบ้าจี้ตามพวกที่ซ่อนประสงค์ร้ายเอาไว้ข้างหลังแล้วก็อ้างว่าประสงค์ดีแบบเลือดรักชาติพลุ่งพล่านเอาไว้ข้างหน้าถ้าบ้าจี้ตามนั้นแล้วก็พากันกระพือไฟในเตาให้มันคุโชนขึ้นมาหวังว่าจะให้ฟุ้งกระจายเป็นไฟลามไปไหม้หลังคาระหว่างประเทศไทยกับพม่าเช่นว่าแล้วก็นะครับ บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้ในเรื่องใหญ่ รัฐบาลยอมได้ยังไงล่ะครับ กองทัพอากาศมัวทำอะไรกันอยู่ครับเครื่องบินก็มีไว้แค่โชว์วันเด็กเท่านั้นแหละครับทำไมไม่บินล่ะครับบินขึ้นไปสกัดให้ทันท่วงทีสิครับปล่อยให้เครื่องบินรบพม่าเนี่ยบินล้ำเข้ามาได้ยังไงตั้ง5นาที10นาทีทำได้ยังไง มีอดีตทูตที่ รัฐมนตรีโป้งเหน่งยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาตั้งเอาไว้คนหนึ่งถึงขั้นออกมาโพสต์อย่างนี้เลยนะครับ ใช้คำว่าเก่งกับ Lazada เจอพม่าแล้วหงอย ใช้คำว่าผู้แทนพิเศษด้านพม่าที่กระทรวงการต่างประเทศตั้งมาตั้งนานเนี่ยทำอะไรบ้างครับ นี่เป็นคำพูดของอดีตทูต ในสมัยรัฐมนตรีโป้งเหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยุคยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเขาพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเยอะไปหมดครับต่างๆนานาทั้งสื่อไทยทั้งสื่อเทศทั้งนักรบคีย์บอร์ดทั้งนักรบโซเชียลช่วยกันสุมฟืนสุมไฟช่วยกันปั่นจิ้งหรีดให้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่ไทยเนี่ยจะยอมพม่าไม่ได้ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับอยากจะบอกอย่างนี้ครับ อยากจะบอกว่าเรื่องรักชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแต่จะดียิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รักด้วยสติและความรับผิดชอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารักแบบบุมบามหามไปซะทุกเรื่องหามไปซะทุกกรณีรักนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการหาเรื่องหาทุกข์มาใส่หัวซะมากกว่านะครับ ไหนล่ะครับเห็นถามกันจังเลยเนี่ยครับว่าทหารเนี่ยมีไว้ทำไม เรือรบเรือบินอาวุธที่กองทัพซื้อมาเนี่ยจะซื้อไปรบกับใครสมัยนี้เขาเลิกรบกันด้วยแล้วอาวุธไงล่ะครับเห็นถามกันจังนะครับ แล้วก็เห็นตั้งหน้าตั้งตาตัดงบกองทัพกันซะจริง แต่พอเครื่องบินพม่าข้ามแดนมาตดใส่นิดหน่อยเนี่ยก็ตาหูแหกไปหมดนะครับแหกปากโวยวายทหารทหารทหารอยู่ไหนทหารไปไหนปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตกใจไข่หดกับเครื่องบินรบต่างชาติบินล้ำแดนได้ยังไงกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพฤติกรรมของผู้ที่รักชาติแต่ประสงค์ร้ายเนี่ยมันจะย้อนแย้งในตัวมันเองในทุกเรื่องนะครับ ตรงไหนที่เป็นเหตุใช้สนับสนุนการด้อยค่ารัฐบาล ด้อยค่ากองทัพได้เนี่ยพวกไทยชังชาติไม่รีรอนะครับที่จะฉกฉวยสถานการณ์นั้นเนี่ยมาปั่นข่าวแล้วก็โหมกระพือขึ้นมาทันที นี่ถ้าสมมตินะครับถ้าเกิดว่านายก หรือว่าแม่ทัพอากาศเกิดบ้าจี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับพอมิก 29 ของพม่าล้ำเข้ามาปุ๊บแล้วส่งเครื่องบินรบเข้าไปสอยปั๊บเลยหรือไม่ก็ตามเข้าไปสั่งสอนในแดนของเขาเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พม่ากับไทยก็จะต้องกินใจกันแล้วก็เปิดสงครามระหว่างไทยกับพม่าขึ้นมามันจะกลายเป็นยูเครนกับรัสเซียในอนุภาคลุ่มน้ำโขงเลยนะครับให้พวกพ่อมึง อย่างยุโรปกับสหรัฐเนี่ยเขาดีใจกันที่สามารถเสี้ยมเขาควายพม่ากับไทยให้รบกันได้สำเร็จแล้วก็ฉวยโอกาสส่งอาวุธส่งทหารเข้ามาแล้วก็อ้างว่าช่วยเหลือประเทศไทยแล้วจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาก็ส่งอาวุธส่งทหารเข้าไปในพม่าเพื่ออ้างว่าช่วยพม่า แล้วไทยกับพม่าเนี่ยมันจะไม่กลายเป็นตะอินทนาไปเลยครับสุดท้ายก็เสร็จแต่อยู่ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละครับ ไอ้แบบนี้เนี่ยมันเป็นแผนการเดินหมากฮอสของเด็กวัดแท้ๆนะครับ จะเอามาจี้เอวรัฐบาลจี้เอวทหารบอกว่าให้เดินในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องไล่ให้ไปเล่นอยู่หลังวัดซะแล้วนะมั้งครับ มาห่วยๆแบบนี้นะครับ เอาอย่างนี้ครับคือในอาเซียนเนี่ย ภาพใหญ่มีอยู่10ประเทศแล้วก็ยังมีกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงเป็นภาพเล็ก5ประเทศซ้อนอยู่ใน10ประเทศนั้นด้วย5ประเทศนี้คืออะไรบ้างมีกัมพูชามีลาวมีพม่ามีเวียดนามแล้วก็มีประเทศไทย10ประเทศอาเซียนรวมเป็นหนึ่งเดียวในการกำหนดทิศและทางในการเดินไปข้างหน้า แต่5ประเทศคือ CLMV ไทยซึ่งก็หมายถึง กัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามและก็ไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ทั้งขนบธรรมเนียมทั้งวัฒนธรรมประเพณีสอดคล้องต้องกันหมดนะครับทั้งศาสนาทั้งความคิดตลอดจนครรลองชีวิตของประชาชนเนี่ยล้วนแล้วแต่เดินไปในทิศทางเดียวกันเรียกว่าเป็นวิถีเดียวกันเท่านั้นเลย นี่แหละครับในความเป็นเพื่อนบ้านชานเรือนติดกันเนี่ยนะครับทั้ง5ประเทศนี้เนี่ย คือนอกจากใครจะไม่ก้าวก่ายเรื่องภายในของใครกันแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่ถือสาหาความครับชนิดหุนหันพลันแล่นกันไม่มีหรอกครับ คือบางครั้งเนี่ยเพื่อนบ้านอาจจะทำอะไรที่มันพลาดพลั้งแล้วก็บังเอิญเข้ามาในเขตบ้านชานเรือนของเพื่อนบ้านบ้างก็เรียกว่ามีอะไรก็พูดจาถามไถ่กันก่อนนะครับเมื่อไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษขอโพยกันไประมัดระวังไม่ให้พลาดพลั้งซ้ำสองซ้ำสามก็แค่นั้นเอง หินเนี่ยถ้ามันไม่เกิดรอยแยกภูเขามันก็ไม่ทลายเพราะว่าหยดน้ำมันไม่สามารถจะซึมเข้าไปกัดเซาะได้ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับเพื่อนบ้านก็เช่นกัน พลาดพลั้งหนักนิดเบาหน่อยก็พูดกันบอกกันขอโทษขอโพยกันไป มิตรภาพสัมพันธ์ก็จะไม่ร้าวนะครับศัตรูที่ก็จ้องจะสอดแทรกเข้ามาทำลายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหมาเห่าเครื่องบินไปฉันนั้นนั่นแหละครับ เห็นนายกประยุทธ์บอกกับนักข่าวเมื่อวานนี้นะครับวันที่1กรกฎาคม นายกบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าวันนี้เนี่ยทางทูตทหารก็ได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ขอโทษมาและตัวผมเองเนี่ยก็คุยกันแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่มองดูอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำเรื่องใหญ่เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น มีอะไรก็พูดคุยหารือกันสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรายังมีสมรรถนะที่พอเพียงจะป้องกันอธิปไตยของเราเอาไว้ได้ แต่วันข้างหน้าเนี่ยก็ต้องดูกันว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคตฝากไว้ด้วยกันแล้วกันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตแล้วครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับพลอากาศเอกนภาเดช ทูปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศ บอกว่าอย่างนี้ ผมบอกตามตรง ผมก็เหมือนกับทุกท่านนั่นแหละ ผมก็เดือดเหมือนกัน บางทีอาจจะเดือดกว่าพี่น้องประชาชนอีกด้วยซ้ำไป สิ่งที่เราดำเนินการไปแล้วเราก็ได้ประสานติดต่อกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศเมียนมาเพื่อขอให้กำกับดูแลและก็ให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ ให้ปฏิบัติการในเขตแดนของท่านขอให้อยู่ในขอบเขตอย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบถึงคำขอโทษและก็เหตุผลจริงเท็จอย่างไรก็ให้ว่ากันไปก่อนเขาให้เหตุผลว่าเมื่อวานนี้เนี่ย สภาพอากาศมันไม่ดีจริงๆแล้วก็เป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกด้วยที่ผ่านมาเขาก็ระมัดระวัง ประกอบกับภูมิประเทศเนี่ยหากมองจากคนที่อยู่บนฟ้าเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่เห็นว่าได้ผ่านล้ำหรือว่าตัดผ่านเข้ามาในบ้านของคนอื่นแล้วซึ่งจริงๆแล้วเขตแดนไทยกับเมียนมาเนี่ยไม่ใช่สั้นๆนะครับ การข่าวของเราที่ดีเราก็รู้ล่วงหน้าแต่ไม่ว่าเราจะรู้ล่วงหน้าหรือว่ารู้เฉพาะหน้าจากเรดาร์เราก็ส่งเครื่องบินขึ้นไป อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพที่เกิดขึ้น จากความรู้สึกร่วมกันของประชาชนชาวไทยที่ไม่ชอบถ้าผมเป็นเขาก็ต้องระมัดระวังให้มันมากขึ้นนะครับ เรามีระบบเรดาร์ตรวจจับแล้วก็มีสายข่าวที่ดีสามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาจะปฏิบัติการเมื่อไหร่ในพื้นที่ไหนถ้าหากว่ารู้ล่วงหน้าเราก็จะส่งเครื่องบินเนี่ยขึ้นไปปฏิบัติการที่เรียกว่า Combat Air Patrol เพื่อแสดงท่าทีว่าพื้นที่นี้เนี่ย เป็นพื้นที่ของเรา หรือถ้าหากว่าตรวจพบ เราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไปลาดตระเวนรบรักษาเขตและก็ Air Interception เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในกองทัพอากาศครับอย่างที่เคยเชื่อมั่นมาตลอดและก็โปรดไว้วางใจเราผมก็เป็นเหมือนกับทุกท่านนั่นแหละครับที่รักชาติ จึงขอให้ความเชื่อมั่นว่าเครื่องบินที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยการขึ้นไปของนักบินของเราเนี่ยยังพบว่าทางโน้นยังมีความพลาดพลั้งอยู่ด้วยเจตนาจงใจหรือไม่ก็ตามเราก็จะดำเนินการในขั้นเด็ดขาดแต่ภายใต้ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ไม่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่และไม่ทำให้เรื่องใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ โดยปกติในการป้องกันภัยทางอากาศมันจะมีอยู่3ลำดับด้วยกันคือการพิสูจน์ฝ่ายการสกัดกั้นและก็การทำลายแต่เมียนมาเนี่ยคือเพื่อนเรา ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยพลั้งเผลอเดินตัดสนามหน้าบ้านแล้วเราจะไปยิงเขาตายเลยเนี่ยมันก็เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติการที่เหมาะสมจึงอยู่บนพื้นฐานของเพื่อนปฏิบัติต่อเพื่อน ผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยเขาตระหนักในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ คุณเปรบอกว่าอย่างนี้ครับฟังผบ.ทอ.ท่านนี้แล้วเนี่ยแฟรงค์แฟร์นักเลงดีครับ พูดจากันตรงๆนะครับสำหรับปัญหาภายในพม่า จะมีผลบวกแล้วก็ผลลบกับไทยขนาดไหนโดยเฉพาะในความเป็นด่านหน้าที่ยุโรปกับสหรัฐจะทะลุเข้าไปและไทยบริหารปัญหานี้ได้อย่างไรที่จะไม่ตกเข้าไปในวังวนของปัญหาคือเสียทั้งเพื่อนคือพม่า คือเสียทั้งมิตรคือยุโรปกับสหรัฐจะทำยังไงนี่เป็นโจทย์นะครับ ปัญหานี้เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาทั้งละเอียดอ่อนทั้งซับซ้อนทั้งเปราะบางยิ่งกว่ากลีบดอกไม้ที่ช้ำได้แค่ตีนแมลงสัมผัสซะด้วยซ้ำไปนะครับรัฐบาลโดยนายกประยุทธ์ กระทรวงการต่างประเทศโดยรัฐมนตรีดอนและก็กองทัพโดยเฉพาะทบ.และทอ.เนี่ยเขาก็คงไม่ได้นั่งเกาหิดไปวันๆหนึ่ง อย่างที่นักการเมืองบางคนเขาค่อนขอดกันหรอกนะครับ เขาต้องเดินตัวตรงครับไต่เส้นลวดข้ามเหวในแต่ละวันที่มีทั้งเสือทั้งอินทรีทั้งอีแร้งเนี่ยคอยจ้องจะงาบอยู่หรือคอยถึงศพอยู่ข้างล่าง เราซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยอยู่วงนอกปัญหาครับ เราอาจจะนึกว่าเรื่องพม่าเป็นเรื่องประเทศของเขาไทยจะต้องทุกข์ร้อนทำไมไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราคิดได้อย่างนั้นเนี่ยมันก็ดีนะครับมันจะได้ไม่วุ่นวายกัน ปล่อยให้คนที่เขามีหน้าที่คือรัฐบาลกับกองทัพที่นั่งระหว่างเขาควายเนี่ยเขาบริหารปัญหากันไปส่วนพวกเราเนี่ย ถ้าอยู่ว่างๆนะครับแล้วไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้ครับ ออกไปชูป้ายกันเป็นชูป้ายบอกว่าเบื่อรัฐบาลก็ได้ชูป้ายบอกว่าประยุทธ์ออกไปก็ได้ชูป้ายบอกว่า8ปีไม่เห็นมีผลงานอะไรไปออกไปชูกันครับเดี๋ยวประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเจริญสมอยากเองแหละครับ